กลับมาในรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตกับผมในเบรกที่สองครับในเบรกสองเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของประตูบ้านกันครับอาจารย์ประตูบ้านนั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำคัญมากเลยครับผมเพราะว่าทุกๆบ้านต้องมีประตูเนาะและประตูเนี่ยก็เป็นในสิ่งที่จะนำพานั้นเราเข้าออกบ้านและที่สำคัญนำพาพลังงานด้วย
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์อ่า
ครับเพราะฉะนั้นคือประตูบ้านเนี่ยนะครับเราอย่างที่ทราบเราคุยกันมาตลอดก็คือบ้านก็คือกล่องนะครับคิดว่าเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับทางเข้าออกเนี่ยคนจีนบอกมีทางเดียวก็คือประตูจะเข้าออกเนี่ยนะครับแต่ในพอมามาเมืองไทยเนี่ยมันก็มีประตูด้านหลังด้วยแต่จริงๆแล้วประตูเข้าออกจริงๆคือประตูด้านหน้าอย่างเดียวแล้วประตูนี้มีความสำคัญเนื่องจากว่าเวลาผมไปดูบ้านทุกบ้านเนี่ยผมจะต้องวัดทิศประตูบ้านก่อนเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม อืม
เพราะว่าประตูคือเป็นจุดที่อากาศพลังงานไหลเข้าสู่บ้าน
อืม
นะอย่างที่เราคุยกันก็คือเมื่อประตูไหลผ่านอากาศเนี่ยไหลผ่านประตูเข้าไปสู่ห้องเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิดทิศต่างๆในบ้านขึ้นมาซึ่งเราจะคำนวณผ่านทิศของประตูเป็นหลัก
อืม ครับผมอ่ะ
ประตูจึงสำคัญมาก
อันนี้เนี่ยอาจารย์ครับผมเขาบอกว่าเข้าออกประตูหน้านะก็เขาบอกว่าสร้างความคึกคักนะอันนี้คือ <laughs> คือยังไงเข้ากันแล้วก็จะต้องแบบหัวเราะกันเป็นแบบเป็น
คือถ้าถ้าทิศพลังงานที่ดีเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
บ้านเนี่ยมันจะต้องนำความรุ่งเรืองมาเช่นถ้าเป็นบ้านประตูทิศใต้เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราสามารถตกแต่งประตูบ้านเนี่ยอย่างที่เคยคุยกันก็คือถ้ามันมีสีแดงนะเช่นบางคนติดโคมสีแดงเนี่ยเหมือนสมัยโบราณเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันพอติดโคมสีแดงเนี่ยมันมันส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คนที่เข้าไปสู่บ้านเห็นไหมเพราะฉะนั้นยิ่งมีพลังงานไหลเข้าบ้านมากเท่าไหร่บางคนที่เปิดประตูทิ้งไว้เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าอากาศที่ไหลเข้ามันหมายถึงโชคหมายถึงพลังงานที่ส่งเสริมบ้านให้เจริญรุ่งเรืองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอติดตั้งตกแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการกระตุ้นอย่างถูกต้องด้วยเช่นติดอย่างที่ผมบอกคือติดไฟสีแดงนะครับก็จะทำให้ประตูนั้นน่ะส่งพลังที่ดีเข้าสู่ตัวบ้าน
อืม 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 อืม
ตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิดความคึกคักในแง่ของการค้าขายนะครับคนที่จะมาค้าขายกับเราจะมาเจรจาจะมาคุยกับเราโอกาสต่างๆจะมาผ่านประตูนี้
อ๋อก็จริงอะอาจารย์ก็คือเหมือนประตูเมืองอะที่มีความสำคัญอาจารย์ถ้าประตูไม่มีความแน่นหนาหรือไม่มีความปลอดภัยพอเนี่ยในประเทศหรือว่าในเมืองนั้นๆเนี่ยก็จะไม่มีความปลอดภัยก็จะเดือดร้อนกันหมดเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ง่ายๆสังเกตง่ายๆครับอย่างอย่างเมืองหลายๆเมืองหรือเอาแค่แค่จุดชายแดนของบ้านเราเนี่ยสังเกตว่าช่องผ่านต่างๆเนี่ยมันเหมือนประตูเมืองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะมีคนเข้าออกคึกคักมากถ้ามันอยู่ในทิศที่ดีแล้วมีการปรับแต่งที่ดีไม่ให้มันมีปัญหา
อืม อืม
การเข้าออกนั่นคือหมายถึงนำคนที่เข้าที่ออกเนี่ยจะนำพาพลังงานมาสู่ตัวเมืองของเรา
อืม อืม
นะครับอันนี้คือความสำคัญ
อ่ะอาจารย์ครับข้อสองครับผมประตูสีเขียวเลิศสุดเขาแบบ
จริงๆแล้วประตูจะจะสีอะไรนี่มันต้องดูทิศด้วยนะครับ แล้วมันต้องดูพลังงานที่เข้าสู่ตัวบ้านด้วย
อ่า ครับ
นะครับ อย่างถ้าเปิดมันเป็นทิศตะวันออกอ่าการใช้สีเขียวก็ส่งเสริมพลังในเรื่องของความคิดอ่านให้คนในบ้านนะครับ หรืออ่าบางทีเนี่ยเราจะใช้ต้นไม้นะอย่างที่เห็นเนี่ยก็มีต้นไม้ด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องทาสีประตู สามารถใช้ต้นไม้วางสองข้างได้เหมือนกันนะครับ
อืม
คือการใช้สีประตูเนี่ยก็เท่ากับว่าช่วยส่งเสริมมากยิ่งขึ้น เพราะประตูเนี่ยสังเกตว่ามันคือสิ่งที่ต้องเราต้องเปิดเข้าเปิดออกนะครับ แล้วคนสนใจส่วนมากเนี่ยเขาจะสนใจว่าประตูควรจะ ผลักเข้าหรือเปิดออกนะ อันเนี้ยคนส่วนส่วนใหญ่สนใจจุดนี้มาก ผมก็บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คนที่เขาออกแบบประตูบ้านเนี่ยเขาจะเปิดแบบเข้ามาในตัวบ้านเพื่ออะไรครับ เพื่อกวักเอาพลังงานเข้าบ้านนะครับ น้อยคนที่จะทำประตูแบบเปิดออกไปนะครับ แต่ในมุมของคนที่ออกแบบบางคนเขาก็คิดว่าการเปิดประตูเป็นลักษณะเปิดบานออกไปเนี่ยทำให้ไม่กินเนื้อที่ของภายในบ้าน
ครับ
หรือทำบางคนคิดเป็นบานเลื่อนเลยด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้กินพื้นที่ของตัวบ้าน
อืม
อันเนี้ยก็เป็นการออกแบบอย่างหนึ่งนะครับแต่จะพูดได้เลยว่าส่วนใหญ่ประตูเนี่ยมักจะดึงเข้ามาคือผลักเข้ามาในตัวห้องเนี่ยเพื่อให้อากาศไหลเข้าสู่ห้องได้มากขึ้น
ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
เลยเลยมีการใช้ประตูแบบนี้มากที่สุด
อืม
นะครับ
ครับผมอ่ะอาจารย์ก็บอกว่าอันที่ข้อสามครับผมเขาบอกว่าประตูไอ้ยเขาบอกว่าประดับด้วยกระถางต้นไม้
ครับ
คือ <laughs> คือยังไงเอ่ย
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะตกแต่งตรงบริเวณหน้าประตูได้นะครับ หรือระเบียงก็เหมือนกันนะครับ บางคนเขาก็จะ ทำเป็นรางปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าถ้าเป็นประตูทิศไหนที่มันเป็นทิศโชคเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้มีต้นมงต้นไม้นะ เพราะอะไร เพราะว่าไม้ธาตุไม้เนี่ยเขาจะดึงดูดแล้วก็เกาะกินธาตุโชคนะครับ ถ้าคุณไปไว้ทิศตรงนั้นพอดีแล้วมันเกิดเป็นทิศโชคเนี่ยไม้ก็จะไปเกาะกินนะครับ พอไม้เกาะกินปุ๊บโชคเราก็จะลดน้อยลง เหมือนเราพยายามปิดกั้นไม่ให้พลังงานมันเข้าได้ดีอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนจึงบอกว่า เอ๊ะ ถ้ามีต้นไม้อยู่หน้าบ้านพอดีตรงทิศที่ดีเนี่ยก็ควรจะตัดต้นไม้นั้นทิ้งใช่ไหมอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูนะครับว่าทิศตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับทิศโชคจริงไหม ถ้าตรงกับทิศโชคจริงนะครับ การที่เราไปปลูกต้นมงต้นไม้มีกระถางมาก อันนี้ไม่ถูกนะครับ
ครับอืม
เท่ากับมันไปเกาะกินพลังงานของพลังงานโชคของเรานะครับผม
อืมครับผมอ่ะต่อไปเลยดีกว่าอาจารย์นั่นก็คือประตูหน้ากับประตูหลังอันนี้ห้ามตรงกันเมื่อกี้อาจารย์ได้บอกเอาไว้แล้ว
ครับ ครับใช่ครับ
มันมีบ้านที่ก็ทำตรงกันด้วยแหละอาจารย์
ครับ มีเยอะครับ คือเขา เขาจะคิดในแง่ของการออกแบบว่ามันคือหนึ่งคือง่าย
อืม
นะครับ แต่เขาไม่ได้มองในมุมของ ของฮวงจุ้ยไงครับ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ได้มองว่าถ้าเกิดทิศมันเป็นทิศตรงจริง เช่นประตูบ้านเนี่ยด้านหน้าคือทิศตะวันออก ด้านหลังคือทิศตะวันตก จะสังเกตว่าทิศทั้งสองทิศเนี่ยเป็นทิศชงกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเปิดประตูพร้อมๆกันเนี่ยอากาศมันไหลเข้ามาทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง นะครับ ก็จะเกิดชงกันตรงกลางบ้านพอดี ถ้าคุณไม่แก้ไขตรงกลางบ้าน ก็จะเกิดปัญหาของคนในบ้านได้
อ
นะครับ ซึ่งมันก็มีวิธีแก้ครับ
ืม
มันไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ สามารถจะแก้ไขได้ง่าย
อืม ขอขอดูภาพเมื่อกี้หน่อยผมผมผมจะได้เห็นภาพหน่อยว่าที่เป็น
นะครับ
อ่า ประตูรูปประตูตรงกันที่มันเป็นผังอะครับอืม
ครับส่วนมาก ที่เราเห็นเนี่ยที่ประตูตรงกันเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นประตูใหญ่ซะด้วยนะ
อ๋อ
เป็นประตูบ้านหลังใหญ่ซะด้วยนะครับ แล้วเขาออกแบบเนี่ยเพื่อให้มันเกิดอากาศไหลเวียน เขาก็เลยพยายามออกแบบให้ประตูเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เฉียงกันมากนะครับ เพื่อให้อากาศมองว่าอากาศเข้าด้านนี้ออกด้านนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจเรื่องทิศ
อ๋อ
พอไม่เข้าใจเรื่องทิศปุ๊บเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าทิศที่ชงกันเนี่ยเวลาพลังงานไหลเข้ามาพร้อมๆกันมันจะมาปะทะกันตรงกลาง
อืม
นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอย่างที่ผมบอกคือคือเราสามารถแก้ไขได้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะถ้ายกตัวอย่างปีนี้ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกชงกันเนี่ยตรงกลางบ้านถ้าเราประดับด้วยน้ำก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้
ครับผม
นะครับเพราะว่าทิศทั้งสองเนี่ยต้องการธาตุน้ำทั้งคู่เนี่ยครับก็เป็นวิธีแก้ที่สามารถแก้ได้ไม่ยากนะครับ
อืมอ่ะ
ครับผม
เขาบอกว่าเปลี่ยน อ่า อะไรเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนลุคประตู ก็คือน่าจะเปลี่ยน อ่า ลักษณะประตูตกแต่ง
ครับ
การตกแต่งประตูบ้านหรือรีโนเวทประตูบ้านทำให้เขาเรียก
ครับ
ดี ไอ วาย หรืออะไรแบบนี้อาจารย์มันมีผลกับหลักฮวงจุ้ยไหมอาจารย์
ครับ มีผลครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผมไปไปดูมาหลายบ้านเนี่ยที่เขามีการเริ่มต้นแก้ฮวงจุ้ยตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็พบว่ามีการทำประตูเฉียง
อืม
บางคนอาจจะไม่รู้จักประตูเฉียงน่ะคือปกติเนี่ยวงกบมันจะอยู่ตรงขนานกับตัวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
บางบ้านเนี่ยจะมีการบิดนะบิดประตูคือเอียงไปมุมหนึ่งสักประมาณห้าองศาสิบองศาเพื่อหนีทิศไม่ดี อันนี้เราพบได้บ่อยเหมือนกันในบ้านที่เขามีการแก้ฮวงจุ้ย
อืม
นะครับ โดยการวิธีง่ายๆที่เขาทำก็คือมีการดึงเอาวงกบออกมาแล้วก็บิดแล้วก็ยาแนวใหม่นะครับทำให้ประตูเนี่ยมันเกิดบิดตัวออกไปนิดนึง
โห
นะครับ แต่บางบ้านเนี่ยบิดถึง ห้าถึงสิบ องศานี่ผมก็เคยเจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบิดประตูแบบนี้เป็นการแก้ฮวงจุ้ยในยุคหนึ่ง แต่บางครั้งเนี่ยผมที่ผมพบบ่อยมากคือบิดประตูอย่างเดียวแต่ไม่กระตุ้น
ทำไมอาจารย์
นะครับอันนี้คือปัญหาคือส่วนใหญ่การแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยการบิดประตูไม่ให้เจอทิศที่ไม่ดีแล้วเมื่อคุณบิดแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ทิศที่ดี คุณต้องกระตุ้นให้ทิศที่ดีมันทำงานด้วย
อ๋อ
นะครับเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจ
ไม่งั้นก็ไม่เกิดผล
ใช่พอบิดประตูไปโอ้โหลงทุนไปตั้งหลายหมื่นบาททำปรากฏว่าคุณไม่ได้กระตุ้นให้พลังงานมันเข้าประตู
อืม
เพราะฉะนั้นการบิดประตูครั้งนั้นก็กลายเป็นเสียเงินเปล่า
โอ้อย่างนี้ถ้า
ผมเจอเยอะครับแบบนี้
ถ้าจะบิดประตูนี้ต้องให้ต้องให้ต้องให้อาจารย์
ครับพอพอพอเราดูแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเราดูแล้วเราเปลี่ยนทิศของมันแล้วให้เข้าสู่ทิศดีเราก็ควรจะกระตุ้นมันด้วยนะครับเพื่อให้พลังงานที่ดีเข้าสู่ตัวบ้านได้
เป๊ะๆดูเลยนะ อืม อ๋อแบบนี้
ทีนี้ถ้าเกิดเราเราเกิดไปทำแต่อ่ะไปก่อสร้างเสร็จแล้วบิดประตูแต่ว่าเอาเราไม่กลับไปไปทำอะไรกับประตูนั้นเลยหรือบางคนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะรู้สึกว่ามันเข้าออกยากกลับไปใช้ประตูอื่นก็มี
ครับ ครับ อืม
ผมเคยเจอนะครับ
เคยเคยเจอเหมือนกัน
หรืออีกประเภทหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากในปัจจุบันก็คือบ้านรุ่นใหม่เนี่ยจะมีประตูทางเข้าจากที่จอดรถ
อ่ะดูอ่ะใช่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 
ใช่ไหมครับ กับประตูด้านหน้าซึ่งเป็นประตูบ้านจริง
ใช่ ประตูบ้านหลัก
หลายคนไม่ค่อยใช้ประตูบ้านจริงไปใช้ประตูโรงรถหรือที่จอดรถ
อ่าใช่
เห็นไหมครับอันเนี้ยผิดพลาดมากเพราะหนึ่งคือประตูที่จริงของบ้านซึ่งเราควรจะใช้ให้มันเป็นประตูจริงเรากลับไปใช้ประตูโรงรถ ซึ่งประตูนั้นเนี่ยมันอาจจะบิดไปทางทิศอื่นก็ได้
อืมถูกถูก
ไม่ได้เป็นทิศที่ดีของบ้านพอเราตรวจแล้วเราบอกหน้าบ้านเราอยู่ทิศนี้พอคำนวณประตูแล้วอ่ะมันกลับไม่ใช่เห็นไหมครับ
ใช่ อ๋อเพราะเราใช้ประตูนู้น
เพราะเราดันไปใช้ประตูอื่น
อืม
พลังงานอื่นก็เข้าสู่ตัวบ้าน
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยถึงบอกว่าประตูเนี่ยบางคนไม่ได้มองว่ามันสำคัญบางคนเนี่ยเข้าออกหลายประตูด้วยซ้ำคือเข้าออกบ้านเนี่ยหลายประตูจนจนถามถามเจ้าของบ้านว่าตกลงคุณใช้ประตูไหนเป็นประตูหลักบางครั้งเขาตอบเราไม่ได้
อืม อย่างเพื่อนผมเองเนี่ยก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบหลายประตูมากเลยนะอาจารย์มีด้านข้างแล้วก็มีด้านหลัง
ครับ ครับ ครับ
บางบ้านบางทีเนี่ยก็เปิดแอร์แล้วก็เอาของมาวางไว้คุยกำลังกระทำกิจกรรมของของธุรกิจของเขาอาจารย์เขาให้อ้อมไปด้านหลังด้านข้าง
ครับ ครับ
แทนอย่างนี้อ่ะมันก็มีผลเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ครับอันนี้มันมีผลเพราะอะไรเพราะประตูที่เราใช้ประจำซึ่งมันเป็นประตูที่พลังงานมันเข้าแล้วมันเข้าไปสู่ตัวบ้านแล้วแล้วมันก็สร้างผังในบ้านแล้วเรากลับไปเปลี่ยนมัน
อ่ะ
พอกลับไปเปลี่ยนมันปั๊บเนี่ยถามว่าถ้าเราไม่คำนวณอีกทีว่าเรากลับมาใช้อีกด้านหนึ่งเป็นประจำแล้วทีนี้พลังอะไรมันเข้าสู่ตัวบ้าน เราไม่รู้แล้วใช่ไหมฮะพอเราไม่รู้เราก็ไปใช้ผิดๆเช่นถ้าเกิดมันเป็นทิศที่ไม่ดีนะแล้วเรากลับไปเปลี่ยนไปใช้ทิศนั้นเป็นทางเข้าบ้าน
อืม
มันก็จะส่งพลังไม่ดีต่อเราแล้วทำไมเราบอกว่าเอ๊ะสร้างบ้านมาก็ดีนะแต่พอใช้ใช้อยู่ๆไปทำไมมันเริ่มแย่ลง
อืม
อันนี้มีผลนะครับครับผม
อ่า นะก็เป็นในเรื่องราวของประตูนั่นเองครับผมประตูนั้นมีหลากหลายรูปแบบไปหมดเลยอาจารย์สมัยนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันอีกทีละกันนะว่าประตูรูปแบบไหนเป็นลักษณะของประตูบ้านที่ดีหรือเหมาะกับทิศไหนก็ตามนั่นเองครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเปิดรับสายโฟนอินกันที่เบอร์ศูนย์
ได้ได้ครับได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า สี่ ห้าอ่ะช่วงหน้าเจอกันนะครับ